พลตำรวจโทประวุฒิ ถาวรศิริ โฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ กล่าวถึงความคืบหน้าในการตามล่าผู้ต้องหาลอบวางระเบิดแยกราชประสงค์ ซึ่งหลังก่อเหตุได้นั่งรถตุ๊กๆหลบหนีออกจากพื้นที่ว่า ขณะนี้ได้ขอไฟล์ภาพกล้องวงจรปิดของโรงแรมเอราวัณซึ่งเป็นเส้นทางที่ผู้ต้องสงสัยใช้หลบหนีแล้ว ซึ่งกล้องของทางโรงแรมมีความละเอียดและความคมชัดของภาพมากกว่ากล้องวงจรปิดที่ติดตั้งไว้ในจุดอื่นๆ ซึ่งจะสามารถตรวจสอบหาหลักฐานได้มากขึ้น ส่วนกรณีที่มีข่าวว่าชายเสื้อแดงและเสื้อขาวต้องสงสัยมีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุวางระเบิดนั้น จะต้องตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้ง นอกจากนี้ได้มีการประสานไปยังอินเตอร์โพลในการตรวจสอบผู้ต้องสงสัยเหตุวางระเบิดอีกทางหนึ่ง ส่วนตำรวจตรวจคนเข้าเมืองยังไม่ยืนยันว่าผู้ต้องหาได้หลบหนีออกนอกประเทศไปแล้ว ขณะที่การตามหาตัวคนขับรถตุ๊กๆที่ได้รับบุคคลต้องสงสัยเหตุวางระเบิดนั้น ทางตำรวจท่องเที่ยวได้มีการตรวจสอบกับกลุ่มคนขับรถตุ๊กๆอย่างต่อเนื่อง แต่ขณะนี้ก็ยังไม่ทราบว่ารถที่รับผู้ต้องสงสัยเป็นใคร และยังไม่มีบุคคลใดออกมาแสดงตัว เนื่องจากกล้องวงจรปิดที่จับภาพได้ มีความละเอียดไม่มากพอที่จะระบุป้ายทะเบียนของรถตุ๊กๆคันดังกล่าวได้